สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ผม StingyTheGame นะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ วันนี้ก็เรามาอยู่ใน map เอ่อ Wacky Wizards นะทุกคนก็คือ map Wacky Wizards นะทุกคนเขามีการอัปเดตด้วยไอเทมปรุงยาใหม่ทุกคนก็คือ มันคืออันนี้เลยทุกคนมันคือปรสิตของเอเลี่ยนทุกคนเดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจนั่นเลยนะฮะแล้วก็ไปเอานะ ก็คือเราไปหาคุณลุงนั่นก่อนทุกคนคุณลุงที่แบบว่าเป็นคนไร้บ้านทุกคนเดี๋ยวเราไปไปพูดกับเขาก่อนว่าเราเขาเคยเห็นเอเลี่ยนหรือเปล่านะฮะคุณลุงอยู่ตรงนู้นนะทุกคน ก็คือคนไร้บ้านนี่แหละทุกคนนี่เขาจะอัปเดตคนไร้บ้านมาด้วย สวัสดีเจ้าหนู นายเคยเห็นเอเลี่ยนไหม ถ้านายอยากเคยเห็นเอเลี่ยนแล้วเนี่ย เดี๋ยวฉันจะให้อะไรบางอย่าง เอาไปเลยเจ้าหนู นี่นะทุกคนเขาให้มาแล้วขอบคุณนะ คุณไร้บ้าน คุณลุงเนี่ย แกทีนี้เราไปปรุงยาเลยทุกคน ทีนี้ฮะเราก็จะมาปรุงยาใส่เข้าไปทุกคน แล้วก็ทำภารกิจก็คือ เราเอา Robux ใส่เข้าไป แล้วก็เอานี้ใส่เข้าไปทุกคน อ่าทีนี้ฮะมันก็ได้มาแล้วทุกคนไปภารกิจก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปปรุงยาทุกคนนี่ กินเข้าไปเลยทุกคน นี่เราเป็นบัวนะฮะ นี่เราเราขึ้นไปเลยทุกคน นี่มาแล้วทุกคน ทีนี้เนี่ยฮะ ให้เราเข้าไปนะฮะ ให้เราไปสแกนก่อนนี่ นี่นี่นี่สแกนหน่อยทุกคน เรียบร้อยนะฮะ โอเค ทีนี้ต้องระวังเลเซอร์นะทุกคน เลเซอร์นี่มันอันตราย ตอนนี้ก็เราก็ขี้โกงไปเลยนะทุกคน นี่ขี้โกงไปเลยนะ ไม่ต้องกระโดดแล้วนะทุกคน โอเค ทีนี้ก็ นี่เดินไปแบบนี้เลยทุกคน นี่เดินเข้าประตู โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเขาเฮ้ย อย่าเพิ่ง โอเค หลบก่อน หลบก่อน ทีนี้เราก็เข้ามาแล้วนะ โอเค มันไม่เห็นละ โอเค เอเลี่ยนก็กำลังมองอะไรอยู่ทุกคน ทีนี้นะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจเลย นี่ไปกดปุ่มตรงนี้เลยทุกคน ไป ตรงนี้เลย มากดปุ่มเลยทุกคน กด เรียบร้อย เฮ้ย ไม่ เออ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้ ได้เอามาแล้วทุกคนนี่ มันคือปรสิตนั่นเองทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเรามาปรุงยาเลยทุกคน การปรุงยานี่ผสม เออ อันนี้ไปด้วยนะทุกคน แล้วก็เราเนี่ยเอาอะไรผสมนะ เอ้ยเดี๋ยวขอลองให้เอเลี่ยนตัวเต็มๆหน่อยดิทุกคน ลองมาชิมดีกว่านะทุกคน มาดื่ม โอ้โห นี่มันตัวอะไรเนี่ยทุกคน นั่นด้านหลังว่าขอบคุณที่จะได้เสื้อ อ่าสีเหลืองมาทุกคน เฮ้ย คล้ายๆเจฟฟี่เลยนะเนี่ย แต่จริงๆทำไมรูปร่างเหมือน เอส ซี พี เลยทุกคน คล้ายๆนะ เอส ซี พี อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้นะทุกคน แต่คุ้นๆมากนะ เนี่ย รูปร่างนี้คุ้นๆมากทุกคน โอ้โห แบบเป็นร่างเอเลี่ยนปรสิตนี่เองเหรอเนี่ย โอเคนะ ทีนี้เราก็มาปรุงยาอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเค ทีนี้เราก็เอาปรสิตใส่เข้าไปทุกคน เอ้ยไม่ใช่ เราใส่แล้ว จริงๆเราผสมกับสมองดูดิว่าจะเกิดอะไรขึ้น มา ไม่ได้ผลนะ สมองนี่ไม่ได้ผล เราเอา fairy ใส่เข้าไป อ๋อ ได้ผลนะทุกคน ลองมาชิมดูกัน มันคืออะไร มันคือ baby มันคือ baby เอเลี่ยนทุกคน มันคือเอลูกเอเลี่ยนนะทุกคน นี่ทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันลูก Star Wars นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มัน นี่มันลูกเอเลี่ยนของ Star Wars นี่หว่าทุกคนนี่ โอ้โห แบบคิดได้ไงทุกคน โอ้โห ดูดิ การเดินนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอเค ทุกคนก็เอาลองไปเล่นกันได้ทุกคน โอเค ทีนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะปรุงยาทุกคน เดี๋ยวเราลบเอ่อส่วนผสมออกไปก่อนนะฮะ ทีนี้เราก็จะไปผสมเอ่อ อะไรดีนะ เราเอาเอเลี่ยนนะทุกคน เอาเอเลี่ยนปรุงยาเข้าไปนะ ทีนี้นะฮะ ลองเอาแซนด์วิชใส่เข้าไปดูซิว่าจะได้ผลหรือเปล่า อ่า ได้ผลด้วยนะฮะ ลองมาชิมกันดีกว่า ฮะ ปรสิตเหรอ มันเขียนว่าปรสิตนะ ลองชิมดูดิว่าคือปรสิตอะไร เออเราโดนปรสิตกินทุกคน เราโดนปรสิตแปะหน้าเราโดนเกาะหน้าทุกคน เนี่ยเราเราดูภาพเขียวหมดเลยทุกคน ตอนนี้ฮะ เราก็จะตายทุกคน ถ้าอยู่นานๆเนี่ย มันจะดูดร่างกายเราแบบว่าให้มีลูกออกมาทุกคน ทีนี้ก็ยังไม่ตายทุกคน แต่ยังมีชีวิตอยู่นะ แต่ไม่ตายทุกคนดูดิ ลองเอาไปเล่นกันได้นะทุกคน อันนี้แปลกนะทุกคน ไม่เห็นตายเลย ทีนี้นะฮะ เราก็จะปรุงยาใหม่ทุกคน เราเอา เออ เอาเอเลี่ยนนะใส่เข้าไปทุกคนนี่ เอาเอเลี่ยนใส่เข้าไป ทีนี้นะฮะ แล้วก็เราเอาน้ำผึ้งเนี่ยใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเอาไม้ไผ่ใส่เข้าไปล่ะ ไม่ได้ผลนะ ทีนี้นะฮะ เราก็ระเบิดใส่เข้าไปก่อนทุกคน มันจะเป็นยังไง มันคืออะไรอ่ะ ลองชิมยานี้เถอะ นี่คืออะไรทุกคน ลองชิมดูดิ เอา อ๋อ เป็นเลเซอร์ทุกคน โอ้โห ตายกันทีเดียวทุกคน อ๋อ มันเป็นเลเซอร์เอง โอ้โห เข้าใจแล้ว โอเค ทีนี้นะฮะ ลองมาเอาเอ เอา เอาปรสิตเอเลี่ยนใส่เข้าไปทุกคน แล้วลองเอานกใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง ทีนี้ฮะ เราก็ลองชิมกันเลย มันคืออะไรเนี่ย ยาอะไรเนี่ยทุกคนลองชิมก่อน เฮ้ย มันคือยาแรงโน้มถ่วงทุกคน เนี่ย โอ้โห
I do the same thing I told you that I never would. I told you I changed, even when I knew I never could.
ฉันกำลังจะโดดไปตาย และฉันกำลังลอยไปฟ้าอีกนั่นแหละ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะตกแล้ว เดี๋ยว แรงโน้มถ่วงน่าจะไกลไปเยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวกลับร่างก่อน โอเค ทีนี้เราก็มาปรุงยาใหม่ทุกคน ทีนี้นะแล้วก็เราเอาปรสิตใส่เข้าไปทุกคน ทีนี้นะฮะแล้วก็เราเอานี้ใส่เข้าไปดูซิว่าจะเป็นยังไงทุกคน ไม่ได้อะไรผลนะทีนี้แล้วก็ลองเอาพริกใส่ทุกคนจะเป็นยังไง โอเคใส่เข้าไปไม่ได้ทุกคน ทีนี้ฮะลองเอาปลานี้ใส่เข้าไปทุกคน ไม่ได้ผลนะ ลองเอาหูนี้ใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง โอ้ได้ผลด้วยมันคืออะไรยาอะไรทุกคนลองมาชิมดู โอ้ยาหัวเอเลี่ยนนะชัดเลยทุกคน เราหล่อไอ้นี่ว่ะ เฮ้ยเอเลี่ยนมีจริงทุกคนระวัง ฟาดดีหนึ่งฟาดดีหนึ่งมามาสู้เหรอฮะหลบได้ด้วยนะเอเลี่ยนคอยาวขนาดหัวใหญ่ขนาดเนี้ย ไม่สามารถฟันฉันได้หรอกเออ เข้าใจไหม โอเคนะทีนี้เราก็มาปรุงยาใหม่ทุกคน เราเอาเนี่ยเออเอาอะไรนะผสมอ่ะก็คือเราเอาปรสิตอะเอเลี่ยนใส่เข้าไปทุกคนทีนี้ฮะเราเราเอาผสมอะไรดีนะเราเอาปืนไอ้นี่ใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง โอ้ย เดี๋ยวนะมันคือปืนอะไร อย่าบอกว่านี่คือปืนอะไรทุกคนลองชิมดู มันคือปืนเลเซอร์ทุกคนเรายิงมันได้ โอเคยิงมันได้นะทุกคนนี่ โอเคเรียบร้อยนะแต่มันตายแล้วทุกคนเรายิงหมอนั่นดิ โอ้เลเซอร์ปืนเลเซอร์โคตรเจ๋งอะทุกคนลองเอาไปเล่นกันได้นะทุกคนนี่เรายิงได้ด้วย เนี่ยมันหนีไปแล้วน่ะเราต้องยิงมันทุกคน โอ้ไม่ตายทุกคนโอเคเราโอเคลองไปเล่นกันได้นะทุกคนโอเคนะทีนี้เราก็มาปรุงยาอีกรอบหนึ่งนะก็คือเราเนี่ยจะเอา อ่าเอาปรสิตเอเลี่ยนใส่เข้าไปทุกคนทีนี้นะเราก็เอา Robux ใส่เข้าไป ก็ไม่ได้ผลนะ รู้แล้วว่าผสมอะไรดีเราเอากิ้งก่าใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงนะ โอ้ได้ผลด้วยไหนลองชิมดูดิว่ามันคือยาอะไรนะ ชิม โอ้โหเราตายกลายเป็นตัวเอเลี่ยนทุกคน นี่มันทำอะไรกัสซี่โตมานี่หว่า โอ้โหนี่มันเอเลี่ยนนะชัดเลยเอเลี่ยนเขียวนะชัดเลยทุกคน ว้าว แต่ไม่เห็นทำอะไรเลยนะแค่หลอกคนเหรอ แต่เราสามารถปลอมตัวเราสามารถไปขึ้น ยู เอฟ โอ ได้ป่าวะเพราะว่ามันไม่ให้ขึ้นนะลองไปขึ้นดูก่อนทุกคนแล้วเราจะได้ผลหรือเปล่านะเราเป็นเอเลี่ยนเขียว เอา ไม่ขึ้นด้วยโอเคใจร้ายโอเคนะทีนี้เราก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าปูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยเอาไปก่อน โอเคนะทีนี้เราก็มาปรุงยาใหม่ทุกคนทีนี้เราก็จะเอาเอเลี่ยนเนี้ยใส่เข้าไปทุกคน อ่าและทีนี้นะฮะ แล้วทำการเอากบใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไงกบเอเลี่ยนหรือเปล่า กบเอเลี่ยนชัดด้วยทุกคนลองมาชิมกันดู มันคือตาเอเลี่ยนทุกคนลองมาชิมกันดูว่าตาเอเลี่ยนเป็นยังไง โหเฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยขยับตาได้ด้วยทุกคนตาเหลือตาเหลือแล้วมีลูกตายาวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวใครทำ เอามาสู้กันเหรอ ใครมาสู้กันเนี่ย โอ้โหตายกันหมดเลย เฮ้ย ฉันแอบมองแกอยู่นะ แกปลอมตัวฉันเหรอฮะ กลับมานี่เลย แก เดี๋ยว แกเป็นใครฮะ ฉันคือเอเลี่ยนเฮ้ย ฉันปลอมตัวมา แกเป็นตัวจริงใช่ไหมโอเคทุกคนนี้นี่การปรุงยารู้สึกว่าจะมีอะไรหลายอย่างที่จะปรุงได้นะฮะ ลองเอา กระป๋องใส่เข้าไปทุกคนจะเป็นยังไง ลองชิมกันเลย ไม่ได้ผลนะ โอ้แย่มาก เออ เดี๋ยวว่าการปรุงยานี้มันจะมีหลาย โอ้เป็นสัตว์เลี้ยงหรือเปล่าไหนลองดิมันสัตว์เลี้ยงเป็นยังไง ไม่มีนะทุกคน เออ ทีนี้นะฮะที่ผมจะเอาอะไรใส่เข้าไปทุกคนทีนี้ ลองนี้ใส่เข้าไปนะ ไม่ได้ผลน่ะ โอ้โห เสียดายนะทุกคน แล้วเอาโอ้ลืมไปอันนี้ล่ะใส่ได้ไหมอ่ะ ใส่ไม่ได้ว่ะ มันปรุงเท่าแค่นี้เลยเหรอ เฮ้ยลุงเอาแมงมุมใส่เข้าไปลองเอาแมงมุมใส่เข้าไปดิจะเป็นยังไง ไม่ได้อ่ะ โอ้โห เสียใจเลยทุกคน โอเคครับ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายนะครับ